ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเกมเศรษฐีใหม่นะครับ ที่เพิ่งมานะครับ ก็เป็นโค้ดของคูปองวิดีโอจาก Black Moon นะครับ เดี๋ยวเรากดใส่คูปองนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ผมได้แบบไปใส่มาแล้ว เอ้า ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ โอเค นี่นะครับ พิมพ์ไปว่า G E T R I C H คือต้องเป็นตัวใหญ่นะ แล้วก็ตัวเล็ก X แล้วก็พิมพ์คำว่า Black Moon นะครับ กดตกลงไปเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารับลูกบาศก์ Moonlight กันดีกว่านะ มันไม่ใช่ Moonlight ดิ Black Moon เนี่ย เออ ลูกบาศก์ Black Moon นะ แล้วก็มีคนสงสัยว่าทำไม iOS นะครับ ถึง ถึงอะไรวะ ไม่สามารถใส่โค้ดได้ใช่ไหม เหมือนว่ามัน ผม ผมไม่รู้อะ แต่ผมรู้แค่ว่ามันไม่ มันไม่สามารถใส่ได้ ของที่ได้นะ มีตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางนะฮะ แล้วก็เป็นเงิน ห้าหมื่น บาทที่มึงแจกมาเพื่อกับอีก หนึ่งร้อย โคเวอร์นะครับ ก็กดรับมาเลย โอเค ไหนมาดูดิว่าเราจะได้จี้อะไรนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกรอกกันนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ มันเป็นของสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ เออ มาดูดิว่าจะได้อะไร ปั๊บ ตุ้ม โห หุ่นยนต์ผู้พิชิตไม่แย่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่สามารถใช้งานได้เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย กล่อง level up โอเค เปิดดูดิ อุ้ย อันนี้ของแร แรก็แย่ละ โอเค ก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะครับ สำหรับโค้ด Get Rich X Moonlight นะครับ Black Moon นี่ เออ กูเป็นเหี้ยอะไรกับ Moonlight น่ะ นั่นแหละ ก็อย่าลืมนะครับ ไปใส่กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย